สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผม เอาพระสีวลี หรือพระเดินธุดงค์นะครับ แกะจากไม้ดำดงนะครับผม นี่นะครับ เป็นงานแกะองค์ลอยนะครับผม แกะด้วยเครื่อง CNC นะครับ นี่นะครับ ลักษณะงาน จะแบบนี้นะครับผม งานก็ค่อนข้างที่จะละเอียดสวยงามนะครับผม ย้ำนะครับว่าเป็นไม้ดำดงนะครับผม ดูฐานครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม เหมาะแกเอาไปปลุกเสกเพิ่มเติม หรือเอาไปแจกลูกศิษย์อะไรก็แล้วแต่นะครับผม นี่เป็นงานองค์ลอยนะครับผม สนใจก็ผมจะไม่บอกราคาในนี้นะครับ ให้ทักไลน์มาหาหรือโทรถามมาก็ได้นะครับผม ราคามันจะไปทับกันอะไรประมาณนี้ ก็ให้โทรมาเลยนะครับผม หรือไลน์มาก็ได้ครับ งานไม้ดำดงนะครับผม ความสูงก็ประมาณ 3 นิ้วนะครับผม ความสูงประมาณนะฮะ สวยนะครับผม สวยงามมาก นี่เลยครับผม มีห้าองค์นะครับผม องค์หนึ่งก็ขาย องค์หนึ่งก็ส่งนะครับผม ครับ สวัสดีครับ